มีอะไรต่อเริ่มได้เลยอันนี้
ไอ้ดิ้งแยกกันนะ
โอเคอ่ะ
ได้เลยขอรับ
ที่แยกกัน
ไอดินนั่งตรงกลาง อ่ะดินนั่งตรงกลางนั่งให้สวยๆหล่อๆ อันนี้เราไอดินจะมาแสดงให้คนฟังทั่วโลกนะครับ จะมาอ่านอะไรเอ่ยแนะนำหน่อยครับให้คนดูได้รู้
จะ อ่าน
นั่งตรงๆเลยนั่งตรงๆยืนตรง
ไม่เป็นไรได้อยู่
จะมาอ่าน บทสร้อยแสนงาม
อ่าเขียนหัวข้อว่าบทสร้อยแสงงามใช่ไหมครับ
กูไปได้แล้วกูเก็บเสียง คำย้ายว่าเรา
โอเค
โอเคครับ
สักกวาวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม
ไม่เหมือนอยู่
กลิ่นมาเทียบเปรียบดวงพวงพยอง อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปราบปลื้ม
ชอบอยู่บทเนี่ย
ดังดูดดินบรเพชร
เยี่ยม
ต้องเข็ดคม ผู้ดีภัยไม่ประกอบชอบอารม
เก่งกับแม่
ตรงนี้
ณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอาเอ่ย
โอเคเก่งมาก
ตบมือให้หน่อย
แม่ชอบอยู่บทนี่แม่ชอบอยู่
มีอะไรอีก สนุกจังเลยวันนี้ เด็กๆโชว์ความสามารถ
มี เห็นอยู่ ไก่แจ้
น่าไก่แจ้ไก่แจ้
อ่าไก่แจ้โอเค
อันนั้นนะ
โอเค
โอเค
เริ่ม
แล้วหัวข้อเขียนว่าอะไรอ่ะเป็นสร้อยเป็นไทยเดิมหรือเป็นอะไรมีไหมหรือแค่ไก่แจ้อย่างเดียว
ไก่แจ้ขี้จ้อย
อ่าโอเค
ไก่เอ้ยไก่แจ้ ถึงยามคันคันแส่ กระชันเสียง โกงคอเรื่อยร้องสองสำเนียง พังเพียงบรรเลงวางเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้ มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้งคงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย
โอเค
จบแล้วเหรอครับปรบมือให้หน่อย
มาก
โอ้โหอันนี้
ก็เลยจ้ะ
เนี่ย เก่งจังเลย
แล้วปีวาแล้วเป็นไงฮะปีวามา
ไอดินจบแล้วเหรอ
จบแล้วกะครับ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วกะ
จบแล้ว
โอเค
อืม
แล้วน้องลิ้นเขียนได้ก็
อันนี้ถึง8 นาทีนะ
ยังสาม
ไอดินมีอีกไหม เดี๋ยวให้ครบ8 นาทีก่อนของไอดินอ่ะเดี๋ยว อ๋อเพลงอีกไหม
มาแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมอ่าต่อไปพี่
ตั้งห้องแม่สคูลแล้ว
รักเอ๋ยรักปลาแล้ว อ่านไปแล้ว
แล้วปีวาแล้วเอาปีวามาห้องกะปีวาตาปีวาเรากะน้องห้องแล้วปีวาเรากะ
ปีวะบอกว่าจะ เก็บเสียงไว้
เอาป้าก็อยากฟังไง
อ่ารอบหนึ่งมารอบหนึ่งก็ได้
รอบเดียวก็ได้มาขอฟังเจมส์
วอร์มวอร์มวอร์มหน่อย
เอาสั้นๆนะเอาพืชโสภกะ
วอร์มกัน วอร์มกันกะ
เอาพืช เอาพืชโสภกะเอานะ
อ่ะ อ่า โอเค
โอเค
พืชโสภกาสอน พืชโสภกาสอนอีกกุญชรอันโปรดปลง ทอทอนเสน่ห์ของ สำคัญหมายในกายมี นรชาติที่ว่างวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ระดับไว้ ใน โลกา
เก่งมาก ฝึกบ่อยๆวีวาได้จะได้เก่ง
มีอีกไหมเอาอีกดิเอาให้หมดเลย ก็จะคุณลุงจะได้เก็บไว้ดูในคลิปไงให้คุณพ่อคุณแม่เอวาได้ดูด้วยไง
วันผูน้อง วันผูน้องไปเอง
วอร์มสิ ไม่เป็นไรวอร์มเสียงไม่เป็นไรเอาแค่50%แค่ได้ว่าจะได้รู้ว่าร้องอะไรบ้างไม่ต้องเต็มเสียงก็ได้
เอาฝึกบ่อยๆจ้ะเวลาถ้าเข้าไปแบบไปนี่จริงๆน้องจะได้มา
อ่า เผื่อคุณพ่อคุณแม่ได้คุณพ่อคุณแม่เอวาได้เห็นได้ภูมิใจไง
วีวาจะได้มั่นใจไง
อ่าก็ไม่ต้องเต็มเสียงก็ได้ห้าสิบเปอร์
มันก็ เอาพอดีเอาพอดีพอดี
เอาพอดีพอดี
อืม
วิชาเหมือนสินค้า
โอเค
วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่า อยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้ง เอากายเจ้าเป็นสำเภา อันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวา เป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาใส เป็นเสบียง สติเป็นทางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยงถือไว้อย่าให้เอียง ตัดและเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล้องแก้วส่องดูแถวแนวหินผาง เจ้าจงเอาหูตา เป็นลาตา ฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาไหล จะทำลายให้เรือจม เอาใจ เป็นปืนคม ยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามาคือวิชาอันพิสมัย จงมั่นหมายใจ อย่าได้ครันการวิชา
โอเคเก่งมาก
เก่งมากครับ
และสุนทรภู่เหรอสุสาครเรายังเรียนอยู่ปะ
บัดเดียวดังเงง
อ่า
มีอีกไหมมีอีกเพลงไหมครับ อยากฟังเอาให้หมดเลย
<laughs>
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไปว่าเอากล้องลงหน่อยลูก
เออ
แล้วก็มันอันนี้ไปอ่ะคือมันเห็น
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วไม่เป็นไรได้แล้วเพราะอยู่
คือมันเห็น มันเห็นขาไง
เอาไม่เป็นไรเนี่ยได้แล้ว กำลังสวยเลย เออ
นั่งดิตรงๆอืม
ต่อไปเป็นเพลงอะไรครับ
มือนะจำดีๆกัน <laughs> ข้างนั้นนะกำ
คุณครูสอนไหมเวลาร้องเพลงนี้ต้องนั่งยังไงนั่งให้สง่ายังไงสอนไหม
นั่งให้เรียบร้อยนั่งอะไรเวลาท่องอะต้องนั่งพับเพียบเลยนะ
เคยเห็นเคยเห็นผู้หญิงโบราณโบราณมันไม่อะไรอันนี้ซ้อมอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเวลาถ้าประกวดหรืออะไรคุณครูเขาจะต้องสอนให้นั่งยังไงใส่ชุดไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เป็นชุดนักเรียน
แต่เวลาไปแข่งเขาให้ยืน
อ๋อ อ๋อให้ยืนโอเคเข้าใจแล้ว อ่ะ เพลงต่อไปเป็นอะไรครับ
ตอนสุดสาครเข้าเมืองกาลเวก
โอเค อันนี้เอวาจำได้โดยไม่ต้องดูเลยเหรอจำได้เหรอ โอ้เก่งมากเลยครับเยี่ยม อ่ะ
เอามือวางไว้บนตักอะมือวางบนตัก
สุดยอดเลยจำได้ด้วย
มือวางดีๆจ้ะ
ใส่ชุด
วางขาก็ได้แล้ว
ได้ไม่เป็นไรอันนี้ซ้อม
เออโอเคเอาหนึ่งสองสาม
โอเค
บาดเดียวดัง งังเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหาง เห็นโยคี ขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไป จนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้ใครรักรักมั่งช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะรานา รู้สิ่งใดไม่สู่รู้วิชา รู้รักษาตัวหลอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเศษคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา
เก่งมากอันนี้เป็นกรสอนมนุษย์เลยนะอย่าไว้ใจมนุษย์ไง
อ่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
เออ
อย่าไว้ใจมนุษย์สุดสาครไว้ใจอะไรชีเปลือยอ่ะ
ใช่ มีอีก มีอีกไหมครับ มีอีกไหม
สกิ้ง
หมดหรือยัง มีอีกเปล่า ขออีกหน่อย
เอาน้องดาแล้วน้องดาน้องดาแล้วอย่างน้องดาแล้ว
เอาข ออีกสักกรหนึ่งอ่ะ อีกกรเดียว
มาสิวะ
เอาอะไรดี
เดี๋ยวเอาลงมา
ก่อนก่อนเมื่อกี้ความหมายดีมากเลยพี่เคยได้ยินตอนเด็กๆแล้ว
ก็ขยันอยู่เหมือนกัน
อ่า
แล้วเอาเสื้อลงมา เอาเสื้อลงมา
อ้าวเจ้าแก่
เสื้อลงมา
สาม
แต่ควรจะโต๊ะ
สี่ อ่า อ้าวงวดนี้ออกสี่
<laughs> มันห้องสี่ข้างก็แต่
สี่ละได้เลขได้ดึงเลขละสี่
สี่อะไร
สี่อะไรดีไอเอวาไอเดสี่อะไรงวดนี้ออกอะไรสี่อะไร
สี่สี่
สี่อะไร สี่ห้า
สี่สี่
สี่ห้าสี่
สี่สี่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแม่คือ เมื่อคืนเนี่ยผมดูแล้ว น้องเขาดูเสียใจมากเลยครับผมก็เลย
สี่เหรอ อืมนั่นสี่ห้า
ใบหวยใหญ่ เอามาร้องต่อ
<laughs> เออ
คือจริงๆแล้ว
มันมีกี่คนอ่ะมีกี่คนล่ะ
ว่าเดือน
มีใครตายาย วา ไอรินอันดาสี่ห้า
ครับ
ศูนย์ศูนย์
อีกกอนหนึ่งแล้ว มา เดี๋ยวลุงกับป้าจะนอนแล้ว กอนเดียว ก่อนกล่อมกล่อมให้ลุงกับป้าก่อนนอนอีกกอนเดียว สามสองหนึ่งเริ่มกรอะไรบอกด้วยนะให้ท่านผู้ชมได้ทราบ
เอาแล้วกะหนึ่งสองสาม
แบบนี้แล้ว
มันมีเรื่อง
อ่า
ไม่มีแล้วเหรอ
คิดก่อน
แล้วพี่ว่าร่างขยะให้ย้ายของยังใส่อันเนี้ย รถไอ้มือถืออะร่างขยะของเขา
อ่า
นี่พี่ชายลุงเนี่ยเรื่องกรนี่ที่หนึ่งเลยนะอันดับโลกเลยนะแกตายคากรเลยอะ ไปงัดบ้านเขา
<laughs>
พาม
ทำไมอ่ะ
ไปงัดบ้านเขาไงตายคากรเลย
ก่อนประตู
เป็นมุกเป็นมุกพามพามดิพาม
<laughs> เหยียบดัน
อ้าว
งง
เอามาอีกก็แล้วอีกกรเร็ว
น่ายังหันหน้าใหญ่
ถ้าไม่มีกรแล้วเอาร้องสักเพลงหนึ่งก็ได้ทิ้งทวนนะเพลงอะไรก็ได้ ฮิวใจเอาร้องฮิวใจให้ฟังหน่อย
ดอกจ
แล้วจะลองอย่างนี้กัน
ำดอกจำปา ไปบ้านเพียนมันแต่ช่องเพียฝนเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความฮั ต้องหักให้เป็นเจ้าเรื่องอย่างฮีเส้นเลือกเชื่อใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าของ
<laughs> เพลงอย่างเพลงอย่าง
อ่า โอเคครับเพราะมากปรบมือให้นางเอวาหน่อยเก่งมากครับ
เพลงอย่าง
ชื่อเพลงอะไรจ๊ะ
กุหลาบ
อ๋อกุหลาบ
กุหลาบเลยไม่รู้
อ่าดีไปไหนอ่ะมาบายบายแล้วใจมาบายบายก่อนน้องน้องมาบายบายก่อนน้องดาวรับปะ
แล้วค่ะไปช้ำไป
อืม
อืม
ตั้งใจยันนะไปวางก่อน
วันพุธต้องไปแข่ง
โอเคขอ
โอเคขอให้
ให้ชนะนะ
ตั้งใจมั่นใจตัวเอง
เป็น กำลังใจให้ครับขอให้เอวา
อาโนเป็นยังโนเป็นยัง
นะ
ฮะ
พยานี11
อืม โนเป็นยัง
ไปท่อง
โนเป็นยัง
เดี๋ยวฟังเอวาก่อนกาบยานี11แล้วมีอะไรอีก
กาบยานี11ต้องไปแข่ง
แข่งหรือยังพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้
ครับแล้วได้ท่องให้ลุงกับป้าฟังยัง
ไม่มาพอจบตรงเลย
กาบยานี11อ่ะ
ท้องยังพี่วะ
ท่องยังให้ฟังหน่อยสิ
ตั้งใจมั่นใจเนี่ยให้ดีออกมาให้ดีที่สุดแล้วมันก็จะออกมาดี
ท่องให้ฟังหน่อยสิให้ลุงกับป้าฟังหน่อยดิกาบ
เมื่อกี้แล้วไง
อ๋อท่องไปแล้วใช่ไหม
โอเค
ที่วิชาสินค้าแล้วก็ พุทธการสอน
อืม
โอเค
ถ้าพี่วาตั้งใจพี่วาทำได้อยู่แล้ว หนูเป็นยังอะ
เหนือเป็นของดี วันนี้อาหมวยจะมาพูดฉบับอาหมวยหน้าหลัง
อืม ไล่เลยไล่เลย
ไล่ไปไหนอะ <laughs>
หรืออย่า
ว่ายังไงหน้าหลัง อาหมวยจะพูดคำว่าอะไรไม่รู้อาหมวยลืมแล้ว
จ้อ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 ไล่เลยไล่เลย
ได้เลยได้เลยไล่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 
แล้วร้านอาหมวยชื่ออาหมุดชื่อ
ไล่เลยอาหมวย
พูดอะไร
เจ๊กหนอซาสี่หงอรักจักป้วยอ้าวตายแล้ว
อาบูน่ากินกับปุกกับป่วย
ไล่
ใช่ผงชงชูเฉาชงหมั่งไล่ปี้เอ๋งเอ๋ง
หวังฝงฟูเฉาหวังจิงไม่ที่
ชิ่วปุ้ยเสาสงสัยเลยขูเหล่าไล่ขี้
วังฟูชุเฉาหวานอยู่ไว้ที่
ชงหลังยี่เสี่ยวอ่ะลงมาจู้ผู้จับปบปอกจงว่าปุ๋ย
从我就不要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 
ชงปุ้ยเสาปุงบันจูโขโปชมหมาหมาปุ๋ย กุ๊กกู้
กุ้ยจ๋อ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 จะกู้
ป้าชงปูชิโฝเราไปโรงพยาบาลศรีธัญญา
อาบูกู้เอาอาจากเข้าไปโรงยานชี้ชังยา
อาการหนักแล้วทั้งลุงกับหลานเนี่ย
ไปเลย
การเหมือนกันนาสารนี้
วันนี้เรามาฝึกภาษาจีนกันครับคนจีนยังฟังไม่รู้เรื่องเลยเราคุยอะไรกันวะ
ใครตลก พูดคำ พูดว่ายายกินกล้วย ยายมีขายหอยยายมาขายหมีใครพูดชัดใครพูดไม่ชัดคนนั้นแพ้ห้ามตลกด้วยอ่ะลุงลูกพูดก่อนเลยเอาอะไรก็ได้
อ่ะ อ่ะ
อ่าลิ้นมากะ
เอาดิ
มาเร็วดิ เดี๋ยวดีมาเถอะ
พูดว่าอะไรอ่ะ
อ่าโอมา
อะไรก็ได้ ยายมีขายหอยยายมาขายหมีก็ได้หรืออะไรก็ได้อ๋
อ่าก็อู้
กล้วย
อ
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาอ่ะ
<laughs>
เอาไหมเอาไหมอาหมวยพังไม่ทัง
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
ตานีหมอยเอ๊ะ
<laughs>
ไอ้หวะ
อ้าวมาถึงก็ตามีขายหมอยแล้วไม่ใช่นะจ๊ะ
ตานี ตานีหยอยเฉยเอ๊ะห้อยหมีเหี่ยวไปห้อยหมีเหี่ยวมา
ทหารแบก
เอาสั้นๆนะอาหมวยพูดไม่ทัง
ทหารแบกปืน ทหารแบกปืนโบกปูนไปโบกตึกทหารแบกตึกโบกตึกไปโบกปูนอ้าว
ทหารแบกไปปืนบกอาปปืนบกไปแบกปืนอ่าง
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
จะอู้ อะไรนะอาหมอยฟังไม่ทัง
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนว่ายน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอยเอ๊ะ
<laughs> พาม
ถอยหมอน
เอาพามด้วยดิ
หมอย
แอว
<laughs> ละนองละยองละลา
ยา ยา อ้าวป้าบ้างอะไรนะ
<laughs> ละนองละยองยะลา
อะไรนะ ป้าอาพูดนะละนองระยองยะลาอ้าว
ระยองระยองน้องลาเอ๊ะ
ไป
<laughs> ใช่ใช่
เอาใหม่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 
เอา
ระยองละนองละลา
อะไรลาอะไร
ละละลา
ระยองอ่ะ <laughs> ระยองละนองละลา
อะไรละยา
ยะลองยะลองเนี่ยเอ๊ะ
ทั้งสองอย่าง
ไม่ใช่
ยะลองละยา
ตอนเด็กๆ
ยานัดหมอมียานัดหมอมี
พูดเร็วๆยะลองระยองละยา
อ่ะละนองละยองยะลาอ่ะ
อาดิน
ยะนองระยองละยา
อ่า
เอาไหมอุ้ยอาดินอุ้ย
ยาลองยาลองหรือยัง
<chuckles>
<laughs>
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
<laughs>
แล้วผมมีแก้ฝีเคยหมีครับเรียกว่าเคยมีแค่ฝีข้าง
<chuckles> ยังไม่ทันไรจะไปแก้หวีซะแล้ว
หมี
แถมแถมแถม
<chuckles>
<laughs>
ไม่หรอกครับ โชคดี
อ่ะ good night เร็วให้เด็กๆนอนได้แล้ว
โอเคงั้นนอนพักผ่อนดีกว่าพัก
ยัง ยังยังเอา
อ่าบ๊ายบาย
ผ่อน
อีกเอาอีกเอาอีก
ครับ
วันเจ้าปีว่าตื่นมาปีว่ากระทองของเราตี 5เกิงอ่ะจะจำได้แม่นเลย
ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เยอะๆ
อืม ไม่
เวลาตื่นมาจะได้สดชื่น
รถจะออกก่อน7 โมงรถจะออก7 โมง ตรง
อืม ถ้าน้องตื่นตี 5เกิงอ่ะปีว่าร้องทองแล้วปีว่าจะจำแม่นเลย
จำแม่นอยู่แล้วจำได้แล้ว
อืม จะได้แม่นกว่านี้อีก
เขาเพื่อพอด้วย
อ๋อโอเคตั้งใจ หนูเป็นยังผมเป็นยังอ่ะ
หนูเป็นคนดีหนูเป็นคนเก่งหนูทำได้
ผมเป็นคนเก่งผมทำได้ผมมันสุดยอดเย้
หนูมันชุด เย้ เย้
เย้
โอเค
เย้
เย้
ศีล
ข้าหมดผู้ไม่ชักนะหลังหลัง
อืมศีลแปลว่า
ชิงแปลว่าไม่ปกติ
เปลี่ยนแปลว่าปกติ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปแอบกับน้องก็ได้
อ่าชิงแปลว่าปกติถ้าทำผิดชิงแปลว่าไม่ปกติ
แปลว่าปกติถ้ามันเป็นแปลว่าไม่ปกติ
ไม่ดี
มี
ศีลข้อที่หนึ่ง
ศีลมีกี่ข้อ
เด่นมีห้าข้อข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์
ชินมี เช่นข้อที่สองเว้นจากการลักทรัพย์
ข้อที่สองเว้นจากการลักทรัพย์เด่นข้อที่สาม
เช่นข้อที่สาม
เว้นจากการประพฤติผิดในกาม
การประพฤติผิดในกามสิ่งข้อที่สี่เว้นจากการลัก
เด่นข้อที่สี่เว้นจากการพูดเท็จ
สิ่งข้อที่ห้าเว้นจากการลักทรัพย์
ที่ เว้นจากการดื่มสุ
<laughs> ดูสุราไม่ได้
ไม่ใช่ โอเค
กตัญญู
กตัญญู
ยูคือรู้คุณกตาเวทิตาคือ
คือรู้คุณกตเวทิตาคือตอบแทนคนกตัญญูกตเวทิตาคือเครื่องหมายความคนดี
กตัญญูกตเวทิ
โอเค
เก่งมาก
หายหาย
แล้วน้องเงี้ยวนะ
อ่า โอเค ตั้งใจทำให้ดีที่สุดปีวะคุณกอน่าจะออกมาดี ป้ามั่นใจว่าปีวาทำได้ โอเคนอนหลับพักผ่อนนอนหลับฝันดีลูกบ๊ายบายเอาบ๊ายบายก่อนเร็ว
โอ้ยนี่
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายส่งจุ๊บให้แม่ก่อนเลยครับ ส่งจุ๊บให้ป้าก่อน
ต้องดารับยังอ่ะ
อันดารับแล้ว
โอเคอ้ำกลางมุ้งนอนได้แล้วลูกปะ